สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้จ้ามีอะไรบางอย่างเป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่ Impact มหาศาลระดับประเทศมาฝากกันทุกคนกันแล้วจ้า หรือจะเป็นความเคลื่อนไหวอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆมาฝากกันในคลิปนี้นะจ๊ะเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น้องลิซ่าของเรานั้นน่าจะเป็นคนเปลี่ยนเองด้วยหรือเปล่า อันนี้แอดยังไม่ขอ confirm กันแล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าใน Twitter ใน Facebook อะไรต่างๆ เขาเริ่มแชร์สิ่งนี้เนี่ยกระจายไปทั่วในส่วนของโซเชียลไปหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ไม่รู้มีใครเห็นบ้างหรือยังนะ ก็เพราะว่าล่าสุดเนี่ย category ของน้องลิซ่าสำหรับเพลง Rockstar ของน้องลิซ่านั้นเปลี่ยนจากหมวดหมู่ K-pop และเอา K ออกเป็นหมวด Pop ทั้งบน iTunes และ Apple Music เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วจ้า เอ๊ะหรือว่าเป็นผลกระทบควันหลงจากข่าวเมื่อวานนะที่เกาหลีเนี่ยออกมาแซะน้องลิซ่าของเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน้องลิซ่าก็เลยแบบ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อหนูให้เกียรติคำว่า K-pop แล้วซึ่งแอดก็ไม่เห็นว่าก่อนหน้าใน category อะไรแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาแชร์เรื่องนี้กันว่าน้องลิซ่าก็เลยเปลี่ยนเป็นป๊อปหนูก็ขอไปป๊อปก็ได้ค่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่า K-pop เนี่ยมันวุ่นวายกันนักๆหนาๆเพราะว่าหนูเนี่ยก็ตีตลาดในส่วนของระดับโลกอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าไม่ต้อนรับขนาดนั้น หรือรู้สึกว่าเหน็บแนมแซะอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยก็ขอเปลี่ยนก็แล้วกันนะคะ อันนี้แอดคิดเอง <laughs> นี่เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่มีการแชร์เรื่องนี้ออกมาใน Twitter หรือ Facebook เนี่ยแอดก็คงไม่รู้นะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยตั้ง category ไว้เป็น K-pop ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะก็เรียกว่าให้เกียรติพอสมควรแต่ในเมื่อเกาหลีเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้น้องลิซ่าได้อยู่เกาหลีใช่ไหมหรือไม่อยากให้อยู่ K-pop ก็ออกไปเลยจ้ะตัด K ออกไปเหลือแค่ pop เนี่ยชัดเจนสุดแล้วนั่นเองนะจ๊ะเออ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยโอ้โห เป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆ ที่เอาตัว K ออกตัวเดียวก็มีความเปลี่ยนความรู้สึกต่อเพลงนี้ไปมากเลยจริงๆทุกคน เอออ่ะส่วนเรื่องต่อมานะครับขอมารายงานในส่วนของการที่แบบเกาหลีวันก่อนก็บอกว่าไหนว่าจะไปตีตลาด ยู เอส เอ นู่นนี่นะอะไรยังไงจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ชาร์ตเป็นยังไงนะจ๊ะแต่ก็เพียงแค่ติดอันดับสูงที่สุดในฝั่งศิลปินหญิงทั้งหมด ล่าสุดนะจ๊ะคุณเลวาเบสนะครับเป็นนักมวยปล้ำมืออาชีพชาวอเมริกันนะจ๊ะเขาก็ออกมาบอก Twitter ว่า Blackpink's Lisa killing with her new solo ก็คือ Lisa Blackpink อัลบั้มใหม่ของเธอนั้นฆ่าฉันตายไปแล้ว Rockstar นะจ๊ะเป็นธีมในการออกกำลังกายในวันนี้ และฉันเอาเข้า playlist เป็นที่เรียบร้อยก็คือจะไปเก็บไว้ฟังประจำนั่นเองจ้าดูในส่วนของ playlist อื่นๆ แล้วมีแม่รีฮันน่ามีคนอื่นๆอีกด้วยที่ Rockstar Rockstar แถวๆนั้นอะไรเงี้ยต้องบอกว่าแม่เนาะแม่ลูกคู่นี้เนี่ยอยู่คู่กันในหลาย ๆ เรื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นนักร้อง ความเป็นแม่ค้า ความเป็น fashionista นะจ๊ะใกล้เคียงกันอนาคตเดี๋ยวน้องลิซ่าของเราต้องออกแบรนด์แบบเครื่องสำอางแน่ๆเลยอะไรเงี้ย <laughs> อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งเข้าวงการแม่ค้านะลูกสาวนะจ๊ะอยู่เป็นวงการเพลงกันต่อไปยาวๆกันก่อนนะลูกลิสเออเดี๋ยวค่อยขายของขายเพลงกันก่อนนะจ๊ะ <laughs> เอออะแล้วก็เรื่องสุดท้ายปิดไปด้วยเรื่องที่มีการอัปเดต ไอ จี Story ของหนึ่งในนักแสดง The White Lotus Season สาม นะครับ ก็คือคุณนาตาชารูธเวลนะจ๊ะ ที่ตอนนี้ก็น่าจะหมดคิวการถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยพิมพ์ภาษาไทยคำว่าขอบคุณด้วยพร้อมกับภาษาอังกฤษข้างล่างก็ต้องบอกว่าขอบคุณการ cast แล้วก็คนอื่นๆที่เป็นนักแสดงร่วมในเรื่องนี้ หรือว่าพนักงานทั้งหมดอะไรก็ว่าไปโดยสถานที่ที่พิเศษ คนไทยที่มีนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ทำให้ฉันได้รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วมันเป็น magical time อะไรก็ว่าไป รอไม่ไหวแล้วที่จะให้โลกเนี่ยได้เห็นสิ่งสวยงามสิ่งนี้อะไรแบบนี้ก็เลยนั่นเองจ้า และแน่นอนว่าเขาต้องร่วมซีกับน้องลิซ่านะ แอดก็คิดว่าน้องลิซ่าของเราต้องสร้างความประทับใจอะไรบางอย่างให้ความแบบเป็นสาวไทยนั้นประทับไปอยู่ในหัวใจของนาตาชาโรสเวลอย่างแน่นอน <laughs> อ่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ซีรีส์แอดว่าน่าจะถ่ายจบน่าจะบริบูรณ์ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และอีก สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะแบบเก็บตกนู่นนี่นั่นแน่ๆนะจ๊ะ แล้วก็นักแสดงก็เริ่มทยอยกันไปทำงานนู่นนี่นั่นของตัวเองกันแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็รอดูผลงานตรงนี้กันด้วยนะจ๊ะ ในส่วนของ The White Lotus Season สาม แอดคาดว่าน่าจะมาราวๆต้นปีหน้านะ เห็นเขากะกันอย่างนั้นนะเนาะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะเร็วหรือช้ายังไงก็มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะจ๊ะ แต่สำหรับวันนี้ก่อนนอนก็ฝากข่าวกรุบกริบข่าวนี้ไว้แล้วกันนะว่าน้องลิซ่าของเรานั้น รู้ทุกอย่างจะรู้เห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตัด K ออกไปนะจ๊ะ ต่อไปนี้เพลงต้องเป็นเพลงป๊อปเท่านั้นจ้ะ category เป็น Official แบบนี้ เราจะเรียกแบบอื่นก็คงไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> ลลิซ่ามโนบาลจ้า บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า